สวัสดีครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ เราจะมาทำการ เพิ่มโลโก้กันนะครับ วิธีการก็คือว่าให้เราไปที่หน้าควบคุมนะครับ จากนั้นก็ให้ไปที่รูปแบบเว็บ แล้วไปคลิกที่ปุ่มปรับแต่งตรงธีมที่เราใช้งานอยู่นะครับ จากนั้นก็ให้มาที่ อัตลักษณ์เว็บไซต์ ตรงส่วนของรูปโลโก้นี่นะครับ ก็ให้เราเลือก เปลี่ยนรูปโลโก้ แล้วก็หารูปโลโก้ที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดไม่มีในคลังไฟล์สื่อเนี่ยก็ให้เราไปอัปโหลดไฟล์ คลิกมาที่ลิงก์เลือกหลายไฟล์นะครับ แล้วก็ ไปเลือก ตัวโลโก้ที่เราได้เตรียมเอาไว้ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่มเลือกนะครับ เขาจะให้เราเนี่ย crop หรือว่าตัดรูปนะครับ เราก็ อาจจะตัดรูปในส่วนที่เราต้องการ ก็เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มตัดรูป เราก็จะได้รูปโลโก้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่มเผยแพร่นะครับ ก็ลองไปดูหน้าเว็บไซต์ของเรา ตรงส่วนนี้จะเห็นว่ายังไม่มีรูปโลโก้แสดงนะครับ หลังจากที่เราได้ refresh โลโก้ที่เราได้เลือกไว้ก็จะมาแสดงที่ หน้าเว็บไซต์ของเรา ลองทำกันดูครับ